สบายดีพี่น้อง ยายแปจมสิตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
แต่ขนาดกำลังอุ่นๆก็ยังกัน
มันคือสิตายดูสิตายดันแท้บ่
ฮะ
โพดแล้วได้เจ้านี่ เที่ยงอยู่ทางใดแต่ในแนวที่นี่เดี๋ยวเห็นบ่มันเหยียบเห็นบ่มันหมุนบ่ล่ะเนี่ย อีชี้ออกมาอยู่มื้อนี่
อืม
มันอยู่ไสอีย่าฮะ
นี่นะ
มันว่าแนวใด
มากับเสี่ยว
เออ <laughs> ยายแปมีแต่สิตายกับสิตายพี่น้องเอ้ย บ่ตาสิได้เงินหมักหมู่หมักแมวน้ำบ้านน้ำเมืองดอกเราสิตายแหละพี่น้อง
อันผู้ใดอยากหากินทานมาดู
<laughs> เจ้าสิตายเลยในวันศีลนะมื้อนี้นะเมื่อคืนนี้แม่แฮงว่าได้ยินเสียงเฮาฮ้องอยู่
หืม
อีแม่ได้ยินเสียงเฮาฮ้องเมื่อคืนนี่
เสียงของหยัง
แล้วนอนทั้งหลับทั้งพันแล้วจนลุก ว่าเฮาฮ้องลาวสองบาทแม่แม่ ฮ้องเทื่อหนึ่งแล้วลูกพังแล้วบ่ได้ยินหยัง เทื่อที่สองก็ฮ้องอีกว่าซะ ว่าเฮาคักแน่ห่วยเหมือนเฮาสิบ่สิตายก่อนยายแปกับว่านั่นน่ะ ยิ้มยิ้มไปเล่นน้ำน้องบ่ห้ามอย่ามาลูกอย่ามา เจอมาเหยียบขี้งัวเขาตารางนะนะ
ไปไปไป
ไปไปอย่ามา ไปนั่งเล่นน้ำน้องพู
วันที่ใช่ไหมมัน
ที่สิบหาแล้ว มื้อแรกนี่วันชิ้นใหญ่ได้มื้อแรกนี่จะเอาดีๆเด้อพันเอาเลขพี่น้อง
เมื่อพันเมื่อคืนนี่พันว่าย้ายมาซื้อเดินให้
อ้าวพันแล้วบาทนี้พี่น้อง อะไรติ
อ่า
พัน
ซื้อเดินซื้อเดินนะซื้อเดินได้ไม่ฉันอยู่ว่านห้องก็
อ้าวเท่าไรอะนะ
สิบแปดให้เราไปซื้อให้
สิบแปด
อืม
ตรงๆเลยบ่
เออเราซื้อเดินได้ไม่ฉันก็ขายเดิน
อืม
ซ้ำเดินผู้เพื่อน
สิบแปด
เออ สิบแปดให้ยายไปซื้อเดินว่า มาหาถูกแล้วมุ้ยเดินอยู่
อืม พาจะไปซื้อป่ะนี่
เออพาไปซื้อเพิ่นก็จ่ายเงินสิบแปดพุ่นน่ะ
อืม แม่เพิ่นพี่น้อง อันนี้แมวได้พี่น้อง อันอยู่ในอัน กองพรก็อยู่ในอันน่ะโลดบอลเฮาสี่บอกค่ะ สิบแปดแล้วบ่ยายแปร
เออสิบแปด เพิ่นไปซื้อเดินนะก็ได้ได้เดินนะก็ซื้อง่าย
อืม
ๆว่าซื้อเดินให้ลูกสาวเราอ่ะ
อืม
อันลูกสาวน่ะบ่มีเดินเพิ่นว่า
อืม
ราคายดอกว่าห้วยก็ขายแล้วแห่งอยากได้เงิน
อืมอืม
ชนะทางนั้นก็
อืม
กระพังรักคักแน่ได
อืมอืม
เดินในหัวห้องอ่ะเด้
อืม
อันจะเป็นหยังฉันมันบอกเป็นแมวห้องแมวมันก็อยู่น้ำห้องเนาะมัน
อ้าวให้เล่นน้ำนองผ่อนมาบ่แหละ
น่ะเฮ้อไปแหละ
บ่ได้ดำได้แดงเลยสู้สู้สิไปไสเดี๋ยวนี้ โอ้ย
มาอยู่กับไผซะเดียวนี่
มื้ออื่นก็สิไปแล้วอย่างมันมันอยู่ผู้เดียวมันนั่นแหละมันนั่งอึ้งเห็นน้องอยู่อึ้ง เออ
ดูอีห่าช่วย
อืม
ทำไมซะเนาะ
สิบแปดพี่น้อง
อืม
หนึ่งแปดคันใช้เบิดน้ำเลขแมวนะ แมวป่าได้นี่เนาะ
แม่ฟ้า
สิบแปดหาแปดกับเก้าแปดพี่น้องอันนี้น้ำมันน้ำซัดเป็นน้ำซัดบ้านเฮาเนาะพี่น้องคันซื้อเลขสว่าเลขแมวน่ะต้องซื้อเบิดน้ำคือสิบแปดหาแปดเก้าแปดแต่ว่ายายแปรพันนี่แม่ซื้อเดินให้หนึ่งแปดพี่น้อง หนึ่งแปดก็คือสิบแปดตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นหวยไทยพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นจะออกไปหาใหม่จะเอาพันไปทางใหม่อีกกับจัง จะได้เนาะบางเถื่อเราบอกแล้วเราก็บ่บอกเลยเนาะ
อืม
อืมเจ้า
ชื่อเดินไห
เจ้าก็เห็นเราขากๆนี่
ก็เห็นแหละตั้งแต่ย่างไว้น้ำกันก็จะไปซื้อเดินให้มึงเรา
กะนาไม่เฒ่าขากๆนี่
เออ
อืม
เดินนะเดินทางเฮือนยังชวนพ้นเดินหน้าไม่ฉัน
อืม
แต่ใช่มักดี มันบอกเป็นแมว เอา แมวมันหมักอยู่ตามอันนั้นดิ
หากว่าสิบแปดขากๆเราบอกแค่นั้นก็
อืมสิบแปดเห็นแล้วซื้อเดิน
อืม
กูซื้อเดินนะสิบแปดแล้วอ่ะ
ก็จำนั่นแหละบอกกันดิสิบแปดแหละ มาแล้วบ่ติงๆมาแล้วมีไปเล่นน้ำ เคาะกระโปงกระปองมาแล้ว รุ่นเอาพี่น้องดวงไผดวงมันพี่น้องเอ้ยหนึ่งแปดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปถามยายแปรแต่เช้าเถอะเราพันคันบ่พันยังกะแม่นตัวนี้ดูแลพี่น้องเอ้ย อืม อย่ามาเด้อลูก หนึ่งแปดพี่น้อง หางไม่เฒ่าคักๆเลยบ่
เออ
บ่เห็นพ่อเฒ่าบ่
อืม
เห็นแต่แม่เฒ่า
นี่จะไม่เช้า
อืมอย่ามาลูกอย่ามาขี่งัว โอ้ยมีไผเล่นน้ำอีหลาบ่ลูก ไอ้อึ่งหาเด้สนะ ไอ้อึ่งเล่นน้ำอยู่
ว่าไง
ยังยังอยู่ในตารางอะ ขนาดน่ะ ข้าดอกบ่มีขี้เปื้อนทั้งนั้น
เขาเหล่ไม่อยู่พวกปลูกงูค่ะ
เป็นหยัง
ให้ยายออกเมื่อก่อน น้ำพายมันซึม
อ้าวว่าเอาไปแล้วบัดนี้
ไม่จะเมื่อใส่
ไม่ยังอีกเลย
เพิ่นจ่อยสะอาดบ่อนมันซึมนะ
น้ำพายหัว
มันซึม มันซึมนะมันบกลงน้ำใส่เฮ็ดเลย
เห็นอะไรซะ
มันบ่ดูแถวไหหน้านะ ถึงใส่ มันลงไปอ่างแถวไหหน้านี่
อืมเอาเบิดอันนั้นในใช้ยังก็ได้ อยู่ใช้ยังก็เอาเบิดนั่นแหล้วค่ะมันไหลออกก็ได้
ไหลซึมไปเรื่อยๆ
อืม
แต่แล้วอยากมาขุดคืนนี่ มาพุกเข่งเข่งเที่ยงคืน เออถ้าทางอีซุยก่อนว่ะว่าจะข้อจะก่อนว่ะ
อืม
แม่มาขอให้ลงมาถามมือหั่น
น่าขอไปหอดพุ่น ไปเก็บห้องหลาผู้อยู่ไหนบ่ เกือบก็อยู่เทิงเฮือนลืมมาลงมาจ้ะ เล่นลูกเล่นเล่นอยู่หั่นแหละอือ เล่นกับขี้งัวแหละ
ไปคือไปอันอันนั้นเที่ยงห่อจากเที่ยงพอบ่
ไปร่วมนะ
อืม
อืมจักหน่อยพู้นแหล้วเผื่อเขาเจ้าในมื้อวันชิ้นใหญ่ เอาพี่น้องเอ้ย
เมื่อไร
หึ
อันท่านได้มาเลย รอบบ่ายไปหาเห็ดเนาะ
เฮ็ดหยัง
เห็ดออกตามใบยางนะ
อลีติ
ไม่บ่แม่เอามาแกงกินอยู่
อืมจะถาชวนอีแม่ไปที่สนามอีแม่แล้วดงๆน้ำเจ้านะ
ไปหาได้บ่ล่ะ
โอ้
มันสินได้
บ่ได้ไปหยังบ่ได้ซื้อเสียมบ่ได้ซื้อหยังเอาไม้เขี่ยซื่อ
พ่อแม่นะว่าแกงเห็ดก่อเห็ดนะ
อืม เฮ็ดยังออกอยู่ หนึ่งแปดเด้อพี่น้องอย่าลืม
มีแต่ดอกงาม
แต่ก็อย่าลืมซองหานำ งวดก่อนเลยย่านนั้นมันข้างล่างซองหาข้างบนหนึ่งแปดก็มีว่าบ่ได้ มีเด็ดก่อจะเห็นอยู่ดอกเฮ็ดอ่ะ
ๆโอ้ยแกงกูมากูกะแหว่มือคนน้อย
เออ
กูก็ย่างไปเก็บบักแปบ เมื่อไว้เนียน
อืมงามดอกเฮ็ดนะ
อืม
ได้หลายเติบ
โอ้ยเป็นถ้วยเพ้อบักใหญ่แล้ว
ปาดโถ ไปหายายแปรนั่นนะชวนอีแม่ไปโลด แถวโคกก็เจ้าว่ายังออกอยู่บ่จ๊ะ
บ่มันออกตามใบย่างบ่มันชุ่มแม่บ่แม่
อืม
มาแกงเป็นดอกเป็นดอกได้ถ้วยเฟ้อบักใหญ่ๆ
อืม
อย่าที่สิหาถั่วกลางคืนเนาะ
ก็ได้เอาหมอใจเลี้ยงงัวบ่กุ้มเสียงเราไหลงัวเออกระถึกอยู่งัวหมอใจสิขวมหวยแล้ว
ว่าที่ ที่หาคุณน้ำ
หึ
ว่าว่าออกแล้วบ่อนมันดินชุ่ม
อืมก็สิออกคันแล้วกันว่าออกนี่บ่ดินสุ่ม เอาโล
จะน้อยก็ได้ปล่อยดอกเราแมวแล้วก็ได้ปล่อยดอก
อืม อดเอา
แนวไงนะพวกนะเขากระดูดเขาเลยมัน ดูดเข้ามาดูดเลยมัน
อืม
เห็นดูดเข้ามา ทางอีแขกตอนเขามานะว่าดูดเขามาดูดเขาคอยเขามาซื้อน้ำแข็งมัน
ได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดโหลดผู้บ่จัง ในนี่นะ
พอไอ้พ่อซีแล้วว่าให้ใส่เสลียพุ่นนะ
อืมก็เธอเดียวเธอเดียว
ไม่ได้ใส่ล้ำอีกรอบหน้าทางใส่ตะปุ้ยเลยยาว
อืม ก็แล้วแต่ น่ะเห็นบ่ คอฮะน่ะ เขาสำนี่แหละเศร้า หกโมงห้าโมงถึงหกโมงแหละเจ็บแล้วก็ขายอีกเมื่อคืนนะเจ้าสารเป็นบึ้มๆเมื่อคืนนี่
โอ้ยตัวเองว่ากบนะว่าสิเอามือออม
วันชิ้นจ่อย
มันว่าวันศีลตัวเองมันให้มันถือมาค้างไว้แล้วแล้ว ย่าง
มือใหม่ไปแล้ว
เบิ่นจะเอา
เจ้าก็อันนั้นอยู่แต่ว่าเจ้าก็บอกครอบอยู่แต่ว่า
เออ
เสียงดอกเสียงดังก็ไปตื่นในท่วงเจ้าก็เว้าอยู่บ่
บอกอยู่
เฮาแพงกับคนเสียงดัง โบกเวกโวยวายอยู่ห้องกะกะกิกิเขาบ่ได้หายไปดอกห้อง ห้องห้องไปสิถือแล้วพี่น้องหัวนี่แหละ นี่แม่เพราะว่า แม่เพราะว่าเป็นผีปลาขอบ่เพราะว่า เจ้าก็จะขุดลงเลิกปานนั้นที่ยายพอแล้ว ยามมื้อแลงมาแล้วมันเจ็บมันไข้
ก็กินน้ำมนต์ติ
เขาสิไปหาหมอพอพอไปน่ะพอเศร้าแล้วนะนี่
กินน้ำมนต์ง่ายม
ขนาดน่ะ อื่นก็เจ็บอยู่ไหนนึงอยู่น่ะนี่
ไปพ่อตีมนต์ให้กินมนต์น้ำให้กิน
เออมื้อแลงก่อน
แต่ไม่ได้
บัดนี้คันห้าโมงเก้าย่างก็หกโมงก็เริ่มแล้วคิงฮ้อนแล้วบัดนี้เจ็บคอขึ้นมาแล้วบัดนี้ เจ็บคอขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็ แจ้งมาสวยมาแล้วก็ เก้าโมงสิบโมงแล้วก็เริ่มเช้า โอ้ยลูกข่อยเล่นอยู่ผู้เดียว อ้ายก็เมื่อปะเบิดเลย
คนบ่
อืมเขาเว้าหมอว่า มันเว้าบ่ฮู้เรื่องว่าซั่น เฮ้ยมันเว้าบ่ฮู้เรื่องว่าซั่น เขาไปปะบักใหญ่ เล่นกับคันบ่เก็บกินกับใครอยู่
โอ้ยพ่อนะไว้พ่อใหญ่พามใส่ แกงบักงูนะ
ขุดโลดแล้วก็ซ่าน้ำกันนี่แหละแล้วเอาบ่หลายแล้วเอาขี้หมูกับขี้นะมาแล้วได้อีพอนะ แล้วเอาขี้หมูกับขี้แกบเน่ามาแล้วได้
พูดให้เล่าอีก มันเฮาบ่พอ
ของเฮา
มันเฮียแล้ว
<laughs> เฮาเอาเรือแล้วของเฮานะ
ก็สิว่าเฮียแล้ว มาแล้วเมียบ่แม่ละว่า
อืม
ว่าไปเก็บเด้อบักแป๊บ
อืม
บ่แม่ไปห้องใช้หน้าได้ตูบนะ
อืม
ห้องใช้แล้วว่าเก็บได้หลายเด้อว่าสนะ
อืม
ฮีพ่อฮีแม่ <laughs> กูบ่ได้เมื่อยเป็นข่อยคนแล้วว่าซะโอ้ย หากะสิฮู้จักบ่ว่าซะ
ไผ
เอาแมว
ไผด่าฮีพ่อฮีแม่นะ
กูนี่แหละ
<laughs>
เมื่อยเป็นข่อยคนแล้วว่าซะ
เออแล้วว่าได้บัดนี้
ผู้น้องชายแล้วว่าหากะสิฮู้จักบ่ว่าซะฮู้จักว่าตัวเองเมื่อยบ่ว่า
เออ <laughs>
ไอ้แปะมาให้กัดเก็บบักแปะนี่วะ
ผู้เฒ่าอยู่ในตูบน่ะ
เก็บเออเก็บก็เก็บตัวเองหาแล้วมากินเธอว่านะ
อืม
แล้วเขาไม่ได้แบ่งมาจะดอกเก็บเอาเมื่อใครอยากจะกินนะคะ
โอ้ยเป้ายังใส่ดังอะนะลูก
ง่ายอยากก็ง่ายไปเอาบอกประ ประตุยอยู่ว่าซะ ถ้าว่าจะอักว่าซะ
อืม
เก็บเพื่อจะเช้าผิด คนละกรรมคนละนั่นแล้วมันแดดมันร้อน
อืม
ก็เลยว่า หน่วยเป็นข่อยเด้อ
<laughs> เขาให้เก็บเผื่อน้องเขาด้วย
ข่อยร้อย ตัวเองว่าซะ
โอ้ยขี้งัวยำแยงไงสูง อย่าขึ้นได้ลูก เอาพี่น้องให้จะได้ลาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ